ครับก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะทำการ DIY นะครับ ติดตั้งไฟส่องเจ้า กระจังหน้านะครับ คือผมจะติดไฟ แอล อี ดี ไว้ที่บริเวณกระจังหน้านะครับ เพื่อให้มันส่องไปที่ เจ้าตัวคอยล์ร้อนนะครับ ก็ เดี๋ยววิธีการติดตั้งจะเป็นยังไงครับ ก็เรามาดูกันเลยครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะทำการถอดเจ้ากระจังหน้าออกมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้หลอดเจ้าตัว แอล อี ดี นี้นะครับ ทำการร้อยผ่านเจ้ากระจังหน้าไปเลยครับ ร้อยร้อยร้อยไปนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่ผมได้จุดหรือระยะที่พอใจแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ แปะเทปกาวสองหน้านะครับ ที่ติดมากับเจ้าหลอด แอล อี ดี นี้นะครับ ไล่ติดไปเลยครับ ก็จุดนี้ก็ค่อยๆไล่กดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเข้ามุมที่สุดนะครับ ตรงไหนที่ติดก็ใช้เจ้าตัวไขควงนะครับในการดึงเจ้าตัวแผ่นกาวสองหน้าออกได้ครับ อ่ะก็จาก ก็หลังจากที่เราทำการติดนะครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งบริเวณด้านหน้านี้ครับ ผมยังไม่แกะออกนะครับ เดี๋ยวผมติดไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเรา ทำการ ใส่เจ้าตัวกระจังหน้ากลับคืนได้เลยครับ ก็หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการขันน็อตกลับคืนนะครับ ก็จะมีอยู่สองจุดนะครับ จุดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะอยู่ตรงนู้นนะครับ มีอยู่สองตัวนะครับ ก็ขันกลับได้เลยครับ ก็หลังจากที่เราทำการขันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แบบเดิมนะครับ ก็หลังจากนั้นเหลือประกอบกลับนะครับ แล้วก็ เหลือทำการเดินสายไฟแค่นั้นก็เสร็จแล้วครับ <coughs> อ่ะก็นี่นะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเจ้า ไฟ แอล อี ดี ไปแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเดินสายขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองเทสนะครับ ว่า หลอดสามารถใช้งานได้ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่ะ นี่นะครับ หลอดที่ผมได้ทำการติดตั้งไปนะครับ ที่บริเวณกระจังหน้านะครับ ก็สามารถติดใช้งานได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอ่าจ้ำเข้ากับไฟ ไฟหรี่นะครับ เพื่อให้ หลอดไฟมันติดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากนั้นนะครับ นำ สายตัวนี้นะครับ มาทำการจ้ำเข้ากับเจ้าตัวสีดำนี้นะครับ ซึ่งสีดำนี้นะครับ มันเป็นสาย ขั้วลบนะครับ หรือกาวนะครับ ของสาย แอล อี ดี ไฟหน้าผมนะครับ ผมก็จะทำการจ้ำเข้าไปนะครับ ผมก็จะทำการจ้ำอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้คีมนะครับ หนีบไปเลยครับ หนีบลงไปอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งข้าง หลังจากนั้นนะครับ อีกข้างก็ให้เราทำการ ทำเหมือนกันนะครับ ก็ให้เอาเจ้าตัวตลับจำสายนะครับ เอาฝั่งด้านที่เป็นด้านตันนะครับ เข้ากับสาย แอล อี ดี หน้ากระจังนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ จำเข้ากับไฟ เส้นสีแดงนะครับ คือไฟไฟหรี่นะครับ จำไปเลยครับ หลังจากนั้นนะครับให้ใช้ ครีมปากหลวมนะครับ บีบเข้าไปเลยครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการปิด ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการจำสาย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไฟจะติดไหมนะครับ ก็หลังจากที่ผมทำการแท็บไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันนะครับว่า หลอดไฟ แอล อี ดี หน้ากระจังจะติดไหมนะครับ อ่ะนี่นะครับก็ติดพร้อมกับ หลอดไฟหรี่นะครับนู่นนะครับ ผมได้ทำการติดตั้งหลอดไฟหรี่ไปแล้วนะครับ ก็ถ้าหากคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์หรือว่ายังไงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและ ท่านอื่นด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ผมจะทำอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ